بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين آمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันในหน้าที่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้ในหน้าที่สิบเจ็ด เราจะมาทำการคูลาซอห์ ของคาบเรียนที่แล้วนะครับเพื่อเป็นการ ทบทวน ตรงนี้นะครับวันนี้เราจะเริ่มกันตรงนี้ قال المصنف رحمه الله تعالى ونفع ونفعنا بعلومه في الدارين آمين الخلاصة بعثه الله إلى الناس على رأس الأربعين وقد بدأ الوحي بالرؤيا الصالحة بعثه الله بعث بعث ได้แต่งตั้ง ได้ทำการแต่งตั้ง ฮูฮูกลับไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แต่งตั้งท่านนบีใครครับใครแต่งตั้งท่านนบีก็คืออัลลอฮ์ตะอาลา อัลลอฮ์ได้ทำการแต่งตั้งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิลันนาซีอิลาไปยังอันนาสก็คือมนุษย์บรรดามวลมนุษย์ทั้งหมดทั้งมวล ได้ทำการแต่งตั้งท่านนบีเนี่ยไปยังมวลมนุษย์อาลาบน แต่งตั้งบนอะไรครับก็คือในขณะที่ท่านนบีเนี่ยรอซินอัรบะอีนะ รอซีเนี่ยเดิมแปลว่าหัวนะครับหัวอัรบะอีนก็คือสี่สิบ หัวสี่สิบหมายถึงอะไรครับก็คือในขณะที่ เพิ่งจะอยู่ในต้นๆของอายุสี่สิบปีนะครับ ก็ก็คือในขณะที่ท่านนบีเนี่ยเพิ่งจะอายุได้สี่สิบปีในช่วงแรกๆเลยนะครับ วะกอดบูดีอัลวะฮยุ ว่าและก็แท้จริง บูดีอาบูดีอาก็คือถูกเริ่ม บูดีอาเป็นเฟียบินาลินมัจฮูลนะครับก็คือมีคำว่าถูกเข้ามาถูกเริ่มอัลวะฮยุวะฮีเนี่ย ก็คือวะฮีหรือว่าโองการเนี่ยถูกเริ่มต้น ถูกเริ่มต้นอย่างไรครับที่เราผ่านมาแล้วอ่าก็คือบิรุยาบีด้วยกับอัลรุยาคือความฝัน อัสซอลิฮะห์ก็คือที่ดี นะคือวะฮีเนี่ยถูกเริ่มต้นด้วยกับการเป็น ความฝันดีนะครับเป็นฝันที่ดีที่ ท่านนบีเนี่ยได้รับแล้วก็พอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็พบว่าฝันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ จึงทำให้ท่านนบีเนี่ยเกิดความรักที่จะ อยากจะปลีกตัวออกจากผู้คนเนี่ยไปเข้าคอลวะห์ในถ้ำฮิเราะห์นะครับปลีกตัวจากผู้คนเนี่ยไปทำอามัลอิบาดะห์อยู่ที่ถ้ำฮิเราะห์นะครับเป็นเวลาหลายๆวันด้วยกันจนกระทั่งท่านนบีเนี่ยได้รับโองการณที่นั่นนะครับเป็น วะฮีเป็นโองการแรกที่ท่านนบีได้รับในขณะที่ท่านนบีปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อยู่ที่ถ้ำฮิเราะห์นั่นเองนะครับใน ซูเราะห์อันอิกเราะห์นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูในหน้าถัดไปนะครับในหน้าที่สอง ในหน้าที่สิบแปดนะครับ หน้าที่สิบแปดนะครับใน ยังอยู่ในในโดสที่สองคือในช่วงที่สองของชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้เรามาอยู่กันในบทที่สิบสาม บทที่สิบสามเนี่ยจะพูดถึงเรื่องฮาลาตุนอารอบีกอบลันอิสลามี อ่าฮาลาตุนอาหรบี ฮาละก็คือสภาพสภาพการ สภาพ อันอาหรบีอันอาหรบีก็คือของชนชาวอาหรับ สภาพของชนชาวอาหรับ กอบลันอิสลามี กอบละก่อนอันอิสลามก็คือก่อนที่จะนะครับมีการประกาศศาสนาอิสลามเกิดขึ้น นะก็คือก่อนที่ท่านนบีเนี่ยจะถูกแต่งตั้งให้เป็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่ท่านเนี่ยจะได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺตะอาลา ว่าสภาพของชาวอาหรับในขณะนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูกันข้อหนึ่ง กานะอัรบุกอบลันอิสลามิมุชริกีนะ ยะบุดูนันอัศนามะวะยุกัดดิซูนะฮากานะ กานะปรากฏว่า อันอาหรบูชาวอาหรับเนี่ย ปรากฏว่าชาวอาหรับกอบลันอิสลามี กอบละก่อน อ่าอันอิสลามีก่อนอิสลาม อ่าชาวอาหรับก่อนที่จะมีการประกาศศาสนาอิสลามเพื่อชี้แนะแนวทางพวกเขาเนี่ย อ่าพวกเขาเป็นไงครับมุชริกีนะปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่าไม่ได้มีการศรัทธาต่ออัลลอฮ์องเดียวนะครับ อ่าเพราะว่าส่วนหนึ่งจากพวกเขาก็คือผู้ที่ นะพวกเขาเนี่ยคือผู้ที่บิดเบือนคัมภีร์ที่บรรดานบีองค์ก่อนๆเนี่ยได้นำมานะครับบรรดา จากคัมภีร์เตารอคัมภีร์อินญีลเนี่ยพวกเขาก็บิดเบือนซะนะครับแล้วก็หันมาตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับไม่ยอมศรัทธาต่ออัลเลาะห์ องค์เดียวนะครับมีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ยึดมั่นศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวนะครับนับจวบจนกระทั่งนะครับ นับตั้งแต่ในคัมภีร์ก่อนหน้านั้นจวบจนมากระทั่งคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ อย่างเช่นที่เราได้รู้กันก็คือท่านวะรอกอฮ์บินเนาฟันผู้ที่มายืนยันว่าสิ่งที่ท่านนบีได้รับเนี่ยนั่นก็คือวะฮีจากพระเจ้าเหมือนกับที่ที่ถูกประทานลงมาให้แก่ท่านนบีมูซาเช่นเดียวกันนะครับ ยะบูดูนันอัสนามะ พวกเขาทำไมครับพวกชาวอาหรับเนี่ยที่อยู่ในสมัยก่อนอิสลามที่พวกเขาตั้งภาคีเนี่ยพวกเขาจะยะบูดูนะจะทำการกราบไหว้ พวกเขาจะทำการกราบไหว้ อัสนามะก็คือบรรดารูปปั้น พวกเขาจะทำการกราบไหว้รูปปั้น วะยุกัดดิซูนะฮา ว่าและ ยุกัดดิซูนะ พวกเขาจะนับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฮาฮากลับไปหาอัสนามก็คือรูปปั้น พวกเขาจะเอารูปปั้นเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับพวกเขาที่พวกเขาเนี่ยจะทำการขอพรจากรูปปั้นนั้นนะครับว่า อยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ไปบอกกับรูปปั้นนะครับไปขอ ไปขออะไรครับขอพรจากรูปปั้นนั้นให้เขาได้สิ่งที่เขาเนี่ยอยากจะได้รับนะครับ ก็คือสักการะต่อรูปปั้นอย่างเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ข้อที่สอง วะกานูยักตุลูนเอาลาดะฮุม คอฟันมินันญูอิวัลฟักริ วะกานูว่าและกานูปรากฏว่าพวกเขา กานูวาวุนญะมาอะห์นะครับ ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ย พวกเขาหมายถึงใครครับ พวกเขาก็หมายถึงพวกชนชาวอาหรับก่อนอิสลามเนี่ยก่อนอิสลามที่พวกเขาเนี่ยตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลา พวกเขาพวกผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยพวกเขาจะยักตูลูนะจะทำการฆ่า เอาลาดะฮุม เอาลาดเป็นญะเมาะมาจากคำว่าวะลาดุน วะลาดุนญัมเอาลาดุน พวกเขาจะทำการฆ่านะครับทำการสังหารเอาลาดก็คือบรรดาลูกๆฮุมของพวกเขา พวกชาวอาหรับพวกนั้นเนี่ยที่ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยที่ทำการที่ทำการกราบไหว้รูปปั้นเนี่ยเขาก็จะทำการฆ่าบรรดาลูกๆของเขา ทำไมครับเขาฟันมินันยูอีวันฟักรีฆ่าทำไมล่ะ เขาฟันเพราะว่ากลัว มีความกลัว มินจากมินันยูอีจากความหิวโหย วันฟักรีและความยากจน พวกเขาเนี่ยดันอะไรครับกลัวความหิวโหยและความยากจนนั่นเอง พวกเขาเนี่ยกลัวความหิวโหยและความยากจนเกิดขึ้นกับพวกเขา เพราะว่าพวกเขาอะไรครับเห็นว่าบรรดาลูกๆของพวกเขาเนี่ยเป็นภาระที่พวกเขาเนี่ยจะต้อง เป็นภาระที่พวกเขาเนี่ยจะต้องเลี้ยงดูนะครับ ก็เลยทำการฆ่าที่ฆ่าเด็กๆที่เป็นลูกๆของพวกเขาเนี่ยทิ้งไปเพื่อที่จะตัดภาระตรงนั้นเนี่ยทิ้งไปนะครับซึ่งขัดแย้งกับสิ่งที่อิสลามเนี่ยได้สอนไว้โดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่า อิสลามเนี่ยได้นับว่าบรรดาลูกหลานเนี่ยคือริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นริสกีที่ ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับผู้ที่เป็นครอบครัวเนี่ยจะได้ทำการ ปลูกฝังพวกเขานะครับเป็นปลูกฝังพวกเขาให้อยู่ในหนทางแห่งความดีให้พวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้นะครับเรียนรู้วิชาการศาสนาได้รู้อัลกุรอานได้รู้หะดีษได้รู้ทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะเป็น สืบสกุลนะครับเพื่อที่จะสืบสกุลในด้านแห่งความดีงามครับในด้านแห่งอิสลามเมื่อเวลาที่พวกเขาเนี่ยได้ตายไปนะครับลูกที่สอนแล้วเนี่ยก็จะทำการนะครับขอดุอานะครับเป็นผลบุญเนี่ยสืบเนื่องให้กับพวกเขาจวบจนกระทั่งวันกิยามะห์นั่นเองอ่าตรงนั้นเนี่ยคือริสกีที่ยิ่งใหญ่นะครับ อ่าและลูกหลานเนี่ยอ่าในดุนยาเนี่ยก็จะนำมาซึ่งริสกีอย่างมากมายเช่นเดียวกันนะครับ อ่าก็คือสอนเขาเนี่ยให้สามารถที่จะ อ่าเลี้ยงชีพตัวเองได้นะครับและเลี้ยงชีพคนอื่นๆได้เช่นเดียวกัน อ่าซึ่งบุคคลใดเนี่ยที่เห็นว่าลูกหลานเนี่ยเป็นภาระนะครับบุคคลใดก็ตามที่เห็นว่าลูกหลานของตัวเองเนี่ยเป็นภาระดังนั้นเนี่ยเขา อ่าก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยมีความคิดที่เหมือนกับชนชาวยุคญาฮิลียะห์นั่นเองที่ทำการฆ่าลูกของตัวเองเพราะว่ากลัวความยากจนนั่นเองนะครับดังนั้นเราจะต้อง อ่า อยู่ในแนวทางของศาสนาอิสลามนะครับดำเนินอยู่ในหลักการของศาสนาอิสลามที่ด้วยการว่าลูกหลานของเขาเนี่ย เป็นปัจจัยยังชีพนะครับไม่ใช่เป็นภาระที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยลำบากนะครับอย่าได้คิดอย่างนั้นโดยเด็ดขาด ข้อที่สาม วะยะดฟะนูนะบะนาติฮิมวะฮุนนะฮัยยาตุนคอชิยะตันอาริวะนอัยบิ วะยะด วะยะดฟะนูนะ และว่าและ ยะดฟะนูนะ พวกเขาจะทำการฝัง พวกเขาพวกไหนครับก็คือพวกชาวมุชริกีนนั่นแหละนะครับชาวมุชริกีนชาวอาหรับที่เป็นมุชริกที่ทำการสักการะรูปปั้นได้ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะฝังบานาติฮิม บรรดาลูกสาวครับบานาตแปลว่าลูกสาวลูกผู้หญิงฮิมของพวกเขา พวกเขาจะเอาลูกสาวของพวกเขาเนี่ยไปฝังดิน ว่าวาวตัวนี้วาวุลฮานแปลว่าในสภาพที่ วะฮุนนะในสภาพที่ฮุนนะก็คือบานาตนะในสภาพที่บรรดาลูกสาวของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไฮยาตุนยังมีชีวิตอยู่ หมายความว่าอะไรครับฝังทั้งเป็นนั่นเอง นะเอาลูกสาวของเขาเนี่ยไปฝังทั้งเป็น อ่าคอชียะตันอารีวันไอบี ทำไมถึงต้องเอาลูกสาวไปฝังครับอ่าสาเหตุเพราะว่าคอชียะตะ คอชียะตะตรงนี้แปลว่ามีเพราะว่ามีความเกรงกลัว อันอารีอ่าการเป็นที่น่าตำหนิ นะครับวันไอบีและก็ ข้อบกพร่องข้อตำหนิต่างๆนะครับเช่นเดียวกัน เพราะกลัวว่ามันจะเป็นเรื่องน่าอายเรื่องน่าตำหนิในกลุ่มชนของพวกเขานะครับจึงทำการเอาลูกสาวเนี่ยไปฝัง นะครับลูกสาวเป็นที่น่าตำหนิอย่างไรครับเพราะว่าในสมัยของพวกเขาในยุคยาฮิลียะห์ยุคของพวกเขาเนี่ยทำไมครับ มีการสู้รบกันระหว่าง แต่ละกอบีละกอบีละก็คือชนเผ่า แต่ละชนเผ่าต่างๆเนี่ยก็มีการสู้รบกันนะครับเพื่อ แย่งชิงดีชิงเด่นแย่ง พื้นที่แย่งอะไรกันต่างๆนานาครับมีการทะเลาะวิวาทก็ ใช้การสู้รบเนี่ยเป็น สิ่งที่ เป็นทางแก้ปัญหาในเรื่องของ การแบ่งการแบ่งแยกของพวกเขานั่นเองก็ใช้การสู้รบซะดังนั้นพอเวลามีการสู้รบเกิดขึ้นเนี่ย ผู้ที่จะถูกจับเป็นเฉลยมากที่สุดนะครับนั่นก็คือ ผู้หญิงนั่นเองผู้หญิงเนี่ยจะถูกจับไปเป็นเฉลยมากที่สุดนะครับอพอจับไปเป็นเฉลยแล้วเนี่ย ผู้หญิงพอถูกจับไปเป็นเฉลยนะครับก็ไปเป็นภรรยาของ อีกกลุ่มชนหนึ่งบ้างนะครับไปอยู่ในกลุ่มชนนั้นนะครับก็ไป สร้างลูกหลานสร้างอะไรก็ตามนะครับให้อยู่ในกลุ่มชนนั้นเนี่ยนะครับ ไปอยู่อีกกลุ่มชนหนึ่งเลยนะครับนะตรงนี้แหละก็เคยเลยเป็นที่อะไรครับเป็นที่น่าตำหนิของ การเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงจึงกลายเป็นที่น่าตำหนิเพราะว่ามันสร้างความอ่อนแอในแต่ละกลุ่มชนครับเพราะว่าอะไรครับในเรื่องของเวลาที่มีการสู้รบเนี่ยผู้หญิงก็จะเป็นส่วนที่ถูกจับไปเป็นเฉลยนะครับอ่าและอ่าในความคิดของพวกยาฮิลียะห์พวกนั้นเนี่ยทำไมครับเขาคิดว่าผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถที่จะอ่า ไม่สามารถที่จะหาเลี้ยงไม่สามารถที่จะไปหาปัจจัยยังชีพได้นะครับผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายที่อ่อนแอจะต้องเป็นผู้ที่ถูกเลี้ยงดูไปยันโตเลยนะครับแตกต่างกับผู้ชายที่อ่าเขาเนี่ยสามารถที่จะ เลี้ยงดูลูกผู้ชายเนี่ยให้สามารถที่จะทำการสู้รบได้นะครับทำการ ทำการประกอบอาชีพได้นะครับสามารถที่จะ ไปค้าขายหรือว่าไปหาเงินไปทำสิ่งต่างๆนานาที่ต้องใช้พละกำลังหรือว่าใช้สมองในการหาเงินปัจจัยยังชีพต่างๆมาซึ่งเขาเนี่ย ซึ่งเขาเนี่ยมีความคิดที่ว่าลูกสาวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้เหมือนกับบรรดาลูกชาย สิ่งที่เขาจะทำเป็นธรรมเนียมของพวกยาฮิลียะห์เลยก็คือเมื่อเวลาที่ ถูกคลอดออกมาเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยก็จะเอาลูกผู้หญิงนั้นน่ะไปฝังดินซะนะครับฝังทั้งเป็นเลยนะฝังดินทั้งเป็นเลย นะ นะครับซึ่งก็มี บรรดาชาวที่อยู่ในยุคยาฮิลียะห์นั่นนะก็อะไรครับก็ได้มีที่ พอมาถึงยุคของท่านนบีเนี่ยก็ได้กลับตัวกลับใจนะครับมา มาอยู่ในยุคของท่านนบีมาปฏิบัติเชื่อฟังในคำสอนของอิสลามนะครับแล้วก็ได้ มาเล่าเรื่องนี้เนี่ยให้กับท่านนบีได้ฟังนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็เคยอยู่ในยุคยาฮิลียะห์แล้วก็ได้ทำการเอาลูกสาวของเขาเนี่ยนะครับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยไปฝังทั้งเป็นเช่นเดียวกันตามธรรมเนียมของชาวยุคยาฮิลียะห์นั่นเอง นะเมื่อท่านนบีเนี่ยได้รับรู้เรื่องดังกล่าวเนี่ยท่านนบีเนี่ยถึงกับร้องไห้นะครับด้วยกับความ อ่าด้วยกับความสงสารนะครับด้วยความสงสารเด็ก เด็กผู้หญิงที่ทำการถูกฝังทั้งเป็นนั่นเองนะครับ มาดูครับข้อที่สี่ข้อสุดท้าย วะกานูมุตนาฟิรีนะมุตชาญิรีนะ ยูฮาริบุบะฎอฮุมบะฎอน ลิเอาฮัลอัสบาบิ วะกานูว่าและกานูปรากฏว่าพวกเขาพวกมุชริกีนนะครับพวกมุชริกีนอาหรับเนี่ยพวกชาวอาหรับที่อยู่ในยุคยาฮิลียะห์นะครับ พวกชาวอาหรับในยุคยาฮิลียะห์เนี่ย พวกชาวอาหรับในยุคยาฮิลียะห์ที่เป็นพวกมุชริกีนเนี่ยมุตนาฟิรีนะพวกเขาเนี่ยทำการมีการขัดแย้งกัน นะครับพวกเขาเนี่ยมีความเห็นที่ขัดแย้งกันขัดแย้งกันในหลายๆเรื่องเลยมุตชาญิรีนะแล้วก็มีการทะเลาะทะเลาะวิวาททะเลาะเบาะแว้ง แต่ละกลุ่มชนก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นยุคที่มีความยุ่งเหยิงมากที่สุดนะครับยุคยาฮิลียะห์ยุคที่เป็นยุคมืดนะครับ ไม่มีศาสนาไม่ดำไม่ดำเนินไม่เจริญรอยตามในแนวทางของศาสนาที่บรรดานบีองค์ก่อนๆเนี่ยได้ ชี้แนะแนวทางพวกเขาไว้พวกเขาก็บิดเบือนทุกอย่างนะครับ จึงกลายเป็นยุคแห่งยุคยาฮิลียะห์เลยไม่มีศาสนาแถมยังไงครับมีความวุ่นวายขัดแย้งและทะเลาะวิวาทเบาะแว้งกันทุกๆอย่างเลยเกิดขึ้นอยู่ในยุคนั้น ยูฮาริบุ ยูฮาริบุจะทำการสู้รบกัน บะอ์ดอฮุมบะอ์ดูฮุมนะครับ ตรงนี้บะอ์ดูฮุมนะครับบางส่วนของพวกเขาเนี่ยบางส่วนของพวกมุชริกีนพวกยุคพวกชาวยาฮิลียะห์น่ะจะทำการสู้รบกันบะอ์ดอนกับอีกบางส่วน บางส่วนกับอีกบางส่วนเนี่ยจะทำการสู้รบซึ่งกันและกันนะครับทำสงครามสู้รบกัน สู้รบกันเนี่ยลีเอาฮันอัสบาบีลีเพราะสาเหตุ เอาฮาที่อ่อนแอที่สุด สาเหตุที่อ่อนแอที่สุดของอันอัสบาบีของบรรดาสาเหตุต่างๆทำการสู้รบทำการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยบางทีเป็นเพียงแค่สาเหตุเล็กๆน้อยๆเองนะครับเป็นเรื่องขัดแย้งกันแค่เล็กๆน้อยๆนะครับก็เอาไปทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะวิวาทกันแล้วก็สู้รบกันนะครับเพราะว่าอะไรครับพวกเขาเนี่ยไม่มีหลักการไม่มีสิ่งที่จะมานำทางจิตใจของพวกเขานะครับพอมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยเนี่ยมันจึงไม่มีหลักการหลักธรรมอะไรที่จะไปยึดเหนี่ยวนะครับไปยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาเนี่ยให้ยับยั้งสาเหตุที่ นำพาไปสู่สิ่งที่มันวุ่นวายเกิดความโกลาหลอยู่ในในยุคของพวกเขานะครับ อันนี้ก็คือเป็น บรรดาสภาพการต่างๆของพวกยุคชาวยาฮิลียะห์ก่อนที่ท่านนบีเนี่ยจะนำอิสลามมาประกาศเผยแผ่ให้กับพวกเขานั่นเอง พวกเขาเนี่ยทำไมครับมีการกราบไหว้รูปปั้น ปฏิบัติสิ่งต่างๆในการขัดแย้งกับศาสนาอิสลามทุกๆอย่างเลยนะครับกราบไหว้รูปปั้นแล้วก็ไม่ยึดมั่นในอัลลอฮฺตะอาลาองค์เดียวพวกเขาเนี่ยฆ่าลูกหลานของพวกเขามีลูกสาวเนี่ยก็เอาไปฝังทั้งเป็นเพราะว่ากลัวว่ามันจะเป็นสิ่งที่น่าตำหนิในกลุ่มชนของพวกเขานะครับ อ่าแล้วก็พวกเขาเนี่ยอะไรครับมีการทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะวิวาทกันมีการสู้รบทำสงครามซึ่งกันและกันด้วยกับอ่าสาเหตุแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆเองนะครับเป็นสาเหตุที่มันไม่สมควรที่จะนำพาไปสู่การทะเลาะวิวาทกัน อ่าอัสอิละตุนอ่ามาดูครับคำถามสักเล็กน้อย อัสอิละตุนคำถาม อ่ามาซาสิ่งใด กานะที่ปรากฏว่าอันอาหรับชาวอาหรับ อ่าสิ่งใดที่ปรากฏว่าชาวอาหรับเนี่ยยะบูดูนะจะทำการกราบไหว้ กอบลันอิสลามีก่อนที่จะมีศาสนาอิสลามเนี่ยถูกเผยแพร่มา อ่าพวกเขาทำอย่างไรครับก็คืออ่าปรากฏว่าชาวอาหรับก่อนก่อนอิสลามเนี่ยทำไมเป็นมุชริกีนะยะบูดูนันอัสนามวะยุกัดดิซูนะฮา อ่าชาวมุชริกีเนี่ย อ่าพวกเขาเนี่ยเป็นมุชริกก็คือ ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแล้วก็ทำการกราบไหว้รูปปั้นนั่นเอง อ่าพวกเขาเนี่ยกราบไหว้รูปปั้นนั่นเองดังนั้นคำตอบข้อที่หนึ่งนั้นก็คือยะบูดูนันอัสนามะพวกเขากราบไหว้รูปปั้น อ่าลิมาซากานูยักตุลูนะเอาลาดะฮุม ลิมาซาเพราะอะไรกานูปรากฏว่าพวกเขา ยักตุลูนะทำการฆ่า อ่าเอาลาดะฮุมบรรดาลูกๆของพวกเขา อ่าด้วยกับสาเหตุอะไรครับที่พวกเขาเนี่ยทำการฆ่าลูกๆของพวกเขา อ่าคำตอบนั้นก็คือเข้าฟันมีนันยูอีวันฟักริ อ่าที่ทำการฆ่าลูกๆของพวกเขาเนี่ยเพราะกลัวอะไรครับกลัวความหิวโหยและความยากจนเกิดขึ้นกับพวกเขาครับพวกเขาจึงเอาลูกๆของพวกเขาเนี่ยอ่าไปฆ่าซะ คำถามข้อต่อมาครับ ลีมาซาเพราะอะไรกานูปรากฏว่าพวกเขายัดฟินูนะบานาติฮิม นะ เพราะอะไรพวกเขาเนี่ยจะทำการฝังลูกๆของพวกเขา พวกเขาฝังลูกๆของเขาเพราะว่าอะไรอ่าฝังลูกสาวครับพวกเขาฝังลูกสาวของพวกเขาเนี่ยด้วยสาเหตุอะไร อ่าตรงนี้ครับคอชยะตันอาริวันไอบีเพราะว่ากลัวอ่าการเป็นที่น่าตำหนิหรือว่าข้อบกพร่องในหมู่ชนของพวกเขา อ่าฮัลกานูมุตตะฟิกีนะ อ่าฮั่นใช่หรือไม่กานูปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยมุตตะฟิกีนะมีความเห็นสอดคล้องกันในทุกๆเรื่องเลยใช่หรือเปล่าครับพวกอ่าชาวอาหรับในยุคก่อนอิสลามในยุคญาฮิลียะห์เนี่ยพวกเขามีความเห็นสอดคล้องกันในทุกๆเรื่องเลยอ่าคำตอบนั่นก็คือลานะครับคำตอบลาก็คือไม่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าที่เราได้รู้กันในข้อที่สี่นั่นก็คือพวกเขาเนี่ยทำไมครับวะกานูมุตตะนาฟิรีนะมุตะชาญิรีนะ อ่าพวกเขาเนี่ยมีการขัดแย้งกันนะครับมีการทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะวิวาทกันในกลุ่มชนของพวกเขาอ่าอีกทั้งยังมีการสู้รบมีการทำสงครามนะครับด้วยกับสาเหตุที่อ่าเป็นสาเหตุเพียงเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ อ่าวันนี้เราก็อ่าได้เรียนรู้กันในเรื่องของอ่าสภาพของชาวอาหรับที่อยู่ในยุคก่อนอิสลามนั่นเองว่าพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เห็นความแตกต่างระหว่าง อะไรครับมนุษย์ในยุคก่อนอิสลามกับในยุคหลังจากที่อิสลามเนี่ยถูกประกาศศาสนาไปนะครับถูกเผยแพร่โดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับนำวะฮีจากอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยมาเผยแพร่ให้ให้พวกเขา ด้วยกับและเราก็จะได้เห็นความแตกต่างระหว่างสองยุคนะครับระหว่างสองแนวทางด้วยกันว่ามันเนี่ยมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับและเราก็จะได้เห็นแนวทางของท่านนบีในการที่ จะนำพาพวกเขาเนี่ยออกมาจากตรงนั้นนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ จบกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ วัลลอฮุอาลัมุบิศศอวาบวะบิลลาฮิตอฟิกวัล Al-hidayah วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์